สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 7 เดือน 11เนาะจ้าวันจันทร์ 2565เนาะจ้า ก่อนสิไปรับชม แนวทางลาวพัฒนาวันจันทร์วันที่ 7มื้อนี้เนาะจ้าค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะจ้าของวันที่ 4เนาะ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ 4 ที่ผ่านมาเนาะจ้า แอดจอยให้เด่นอยู่ที่879รูดผลจ้าบน3ตัวบน6ตัวเนาะจ้า6ตัวออก444 669ล่างชุด6ตัว44สำหรับล่างชุด4ตัว46เนาะจ้าบนเก่า669เนาะจ้า สำหรับบนเนาะจ้าบน669นี่แอดจอยให้ เด่นเก้ารูดเก้าเด้งเนาะจ้า สายรูดฐานน้ำเก้าไปรูดกะเด้งเนาะจ้า6996เนาะจ้าบนเนาะ ก็ สำหรับสูตรตัวจอกะจอรูดไปเนาะจ้าจออยู่ที่91 93 95 97เนาะกะยินดีกับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนาวันที่4เนาะสายรูดของเฮาฐานน้ำเก่าไปรูดกะเด้งบนเนาะจ้า9669เนาะจ้ามื้อนี้แอดจอยกะอาจสิเจาะ รูดไปเนาะจ้าเนาะสำหรับสายเจาะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้าแต่ว่าสายรูดของเฮาก็สีเด้งเนาะจ้า6996บนจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่7เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทาง แนวทางมีข่าวมีรุดเนาะจ้าผิดพลาดหมดได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบ ปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วก็แอดจอยขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งไว้เบาๆเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้า สำหรับหวยลาวพัฒนามื้อนี้วันที่7แอดจอยให้เด่นอยู่ที่2 6 7จ้าเด่นรูดอยู่ที่2 6 7สายรูดถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็สามารถรูดได้เนาะจ้า สำหรับสูตรตัวเจาะเนาะแอดเจาะให้เด่นละ4คู่เนาะจ้าก็ถือว่าบ่หลายเนาะจ้าเด่นละ4คู่เนาะ4 4กับ8 8บวกอีก4ก็เป็น12เนาะจ้าประมาณนี้เลยเนาะจ้าเด่น2รูด2มี2 3โอ้ตัวหนังสือเนาะ2 3จ้า2 5 2 3 2 5 2 7 29สำหรับเด่น6รูด6จ้า67 69 69งวดก่อนออกไปแล้วเนาะจ้า61 63สำหรับเด่น7รูด7จ้า7มี7 8 70 73 74จ้า สำหรับสุด3ตัวจ้า3ตัวมือนี่มีอยู่7 7 2 2 6 3 6 7 4จ้ะ คู่เด่นจ้ะ2 6 7สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นสุด3ตัวจ้ะ2 6 3 7 7 2 7 3 7 4ถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า6 6 9 6 1 6 3 2 9 2 7 2 5จ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้แอดจอยคำนวณได้ติดเบิ้ลอยู่ที่เด่น77กับ22เบิ้ล77 22สีมาบ่หรือว่าตัวใดสีมาบ่อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้าชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นแนวทางมีข่าวมีรุดผิดพลาดหมดในแอดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็แอดจอยขอคนละ1ไลค์1แชร์ขอคนละ1ติดตามเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า